สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ รุ่งทิวาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ นำหนุ่มหล่ออีกตัวครับ ผมมาเปิดแบ่ง เอฟ ซี นะครับ ชุดนี้จะเป็นก๋อยกัดนะครับ สโลหลังนะครับสองชั้นนะครับ ตัวนี้เบอร์แข้งแรงมากนะครับ สไตล์การชนเข้าร้อยปีกตีหลังนะครับ ตัวนี้ลอยตัวนิดนึงนะครับสองกิโลแปดครับผม ต่อประมาณครึ่งข้อมือนะครับ จับสวยนะครับ จับยาวสองท่อนนะครับ เช็คผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม พาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆครับ ต่อใหญ่นะครับ ต่อดำข้างนึงนะครับ หน้าตาสวยนะครับ จงอางดำกระทิงนะครับจงอางดำบวกกระทิงครับผม โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมรุ่งทิวาฟาร์มนะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ